อุกอาจมากๆค่ะเมื่อชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะได้คว้ามีดล็อกคอแม่ค้าร้านตามสั่งค่ะก่อนรัวแทงดับนะคะที่ตำบลอ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวต่างชาติอ้างนะคะว่าโกรธเคืองมานานเรื่องนะคะเกิดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะร้อยตำรวจโทกงกิจนะคะปั้นเอี่ยมรองสอบสวนสภ.เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันภายในร้านอาหารค่ะที่ตำบลอ่าวนางคนเจ็บนะคะถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลเกาะพีพีแต่แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะจากนั้นนะคะจึงพร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุรศักดิ์ใจดีผู้กำกับสภ.เกาะพีพีนะคะตำรวจชุดสืบสวนสภ.เกาะพีพีได้เดินทางไปตรวจสอบภายในร้านเกิดเหตุค่ะบริเวณครัวทำอาหารพบข้าวของในร้านนะคะกระจัดกระจายมีกองเลือดกองใหญ่อยู่บนพื้นค่ะคนถูกทำร้ายทราบชื่อทีหลังนะคะว่าคือหญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะเป็นเจ้าของร้านนะคะถูกแทงตามคอลำตัวหลายแผลค่ะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะส่วนผู้ก่อเหตุนะคะทราบว่าเป็นเจ้าของร้านขายน้ำชากาแฟใกล้กับร้านเกิดเหตุค่ะทราบชื่อคือนายครนาถค่ะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหลังก่อเหตุได้วิ่งหนีออกจากร้านไปตำรวจชุดสืบสวนจึงรีบตามไปนะคะจนจับกุมได้ไวที่สุดค่ะพร้อมอาวุธมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตสภาพนะคะยังเปื้อนเลือดอยู่จึงคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เกาะพีพีเบื้องต้นนะคะสารภาพค่ะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงๆค่ะโดยปมก่อเหตุนะคะเนื่องจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนหน้านี้หลายครั้งค่ะเนื่องจากมีร้านอยู่ติดกันจึงมีปากเสียงกันเป็นประจำในวันเกิดเหตุนะคะขณะที่ผู้ตายเนี่ยกำลังยืนทำอาหารหน้าร้านโดยมีลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินั่งรอกันอยู่ในร้านค่ะจังหวะนั้นนะคะเลยถืออาวุธมีดค่ะวิ่งเข้ามาหาผู้ตายแล้วก็ล็อกคอจ้วงแทงใส่ผู้ตายไม่ยั้งค่ะท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนตายนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะรวมถึงพนักงานในร้านและชาวบ้านถือเป็นการลงมือก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมค่ะระหว่างนั้นนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์พยายามจะเข้ามาห้ามคว้างปาสิ่งของใส่ผู้ก่อเหตุแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ไม่หยุดค่ะโดยใช้เวลาลงมืออยู่นานจนผู้ตายล้มแน่นิ่งลงกับพื้นค่ะจึงรีบวิ่งออกจากร้านไปซึ่งตลอดเวลากล้องวงจรปิดในร้านนะคะได้บันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดค่ะเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะคุมตัวไว้สอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนร่างผู้เสียชีวิตมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ